สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ก่อนเกิดเหตุ โพสต์แบบนี้ เปิดสตอรี่สุดท้ายแตงโม นิดา ก่อนตกเรือ เพิ่งโพสต์เมื่อ ห้า ชั่วโมงที่แล้ว ถือเป็นข่าวสุดช็อกที่ต้องเอาใจช่วยกับกรณีนักแสดงสาวชื่อดัง แตงโม นิดา พัชรวีรพงศ์ตกเรือ จมน้ำหาย ยังไม่ทราบชะตากรรม เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.เมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ได้รับแจ้ง เกิดเหตุบุคคลตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา สูญหายไป ยังไม่รู้ชะตากรรม จึงประสานมูลนิธิร่วมกตัญญูออกตรวจสอบและค้นหา เบื้องต้นเจ้าหน้าที่มีข้อมูลว่า ก่อนเกิดเหตุทั้งหมดนั่งมากับเรือสปีดโบ๊ท มีชายสามคนหญิงสามคน และเมื่อมาถึงกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมืองนนทบุรี ปรากฏว่าหญิงดังกล่าวได้ตกลงจากเรือจมหายไปกับกระแสน้ำ ต่อมาเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูได้นำทีมนักประดาน้ำเพื่อลงค้นหา โดยเพื่อนได้อ้างว่าผู้สูญหายชื่อ แตงโม นิดา ชื่อเดิม พัชรธิดา พัชรวีรพงศ์ นักแสดงสาวชื่อดัง ล่าสุดการค้นหายังไม่พบแตงโม นิดา ยังไม่ทราบชะตากรรม และยังไม่สามารถติดต่อได้ หากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป อย่างไรก็ตาม หลัง ห้า ชั่วโมงที่แล้ว ก่อนเกิดเหตุ แตงโม นิดาเพิ่งมีความเคลื่อนไหว โพสต์ อินสตาแกรม สตอรี่ของเธอ ในขณะที่โพสต์ล่าสุดใน อินสตาแกรม ของแตงโมเอง ก็เพิ่งโพสต์ไปเมื่อ ห้า ชั่วโมงที่แล้วเช่นกัน มีเพื่อนๆร่วมวงการ และแฟนๆเข้ามาส่งความห่วงใย ขอให้ปลอดภัยกันมากมาย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ